นี่เข้าใหม่
เข้าหมด
มีชื่อว่า
กาเล็กซี่
กาเล็กซี่
ค่ะอันนี้เป็นไม้โต
เอา ลายสวยๆ
ค่ะ
เข้าใหม่ไม้โต พิณนาค
พิณนาคด่าง
5 ใบ
ใช่
สวยจังต้นนี้
สวยมาก
เพื่อนๆสวยมากต้นนี้ เข้าใหม่อีกแล้ว ก้านส้ม
ก้านส้มด่าง
4 ใบ
4 ใบ 1 หลอด
สวยด้วย ใบใหญ่ แล้ว เอามอนกระดูกตัวเนี้ยอีกไม่นานน่าจะฉีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะใบมันอ้วนแล้ว สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับวันนี้อยู่ที่ อ้อมไม้ด่างบ้านสวนนะครับเจอกันเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ เช้าวันนี้ก็มีแต่ไม้สวยๆไม้เข้าใหม่นะครับ ส่งฟรีราคารวมส่งนะครับ สวัสดีแม่ค้าก่อนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแอดมินช่องมือใหม่ลุยสวนอ้อมไม้ด่างบ้านสวนอยู่บ้านสุขสำราญตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เจอกันวันนี้
ค่ะวันพฤหัส
ใช่มาเราเริ่มต้นเลยดีกว่า
นะ
เข้ากับ บุษราคัมก่อน
บุษราคัม
เรื่องพิษ
ด่างเหลืองพิษ
เรื่องพิษเรื่องพิษ
นี่นะคะ
เดี๋ยวหลอดใหม่มันมาเรื่อยอันเนี้ยหลอดใหม่ล่าสุด
ค่ะ อันนี้ใบล่าสุด
มาเราค่อยตัดออก
อันนี้โหลดกำลังจะแทงมาแล้ว
เห็นไหม แต่อยากให้รู้ว่ามันลายมันสเตียแบบนี้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้แม่พันธุ์ยาวๆเลย เอา
บุษราคัมด่างเหลือง 500รวมส่ง
พิษ 500
ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปเอาไป500ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
500 ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยสวยเหลืองพิษ นี่ใบล่าสุด
ไอ้ตัวเนี้ยเวลามันใบใหญ่มันจะโหมันก็เริ่มเข้าไปชิดแล้วมันก็จะมีแบบสีชมพูเป็นเส้นๆด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงเพื่อนๆใช่
อันนั้นตอนอายุ เยอะแล้วนี่นะคะเหลืองพีชนะคะ
เอา
กระถางที่2 800รวมส่งค่ะ
800เอา ขายดีมากบุษราคัมช่วงนี้
กระถางที่3
เรื่องพิษ
คลิปก่อนไปหมดทุกต้นเลยนะคะอันนี้จะเป็น
ใช่
ชุดใหม่
ชุดใหม่มาไม่ทันเพื่อนๆ
ค่ะ
เอา
อันนี้กระถางที่3เหลืองพีช900รวมส่ง
900
ค่ะ
900 900ชมพู
ชมพูตัวท็อป
เอ้ยสวยจัง
นี่
นี่แหละเพื่อนไอ้ตัวนี้แหละ
สวยมากเนี่ยหลอดใหม่
เฮ้ยไอ้ตัวเนี้ยได้อยู่ได้อยู่ สวยมากเนาะ
สวยมากตัวนี้
อันเนี้ยรองหลอดใหม่อันนี้หลอดใหม่
ใช่ ชมพูตัวท็อป
เฮ้ย ตัวเนี้ยสวยเพื่อน มีกระถางเดียวเหรอ
มีกระถางเดียวชมพูมีกระถางเดียวค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆเอ้าอันนี้กี่บาท
1,000รวมส่ง
อันนี้ 1,000
ใช่
เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน 1,000 1,000
คุ้มค่ะ 1,000 รวมส่งใช่
สวยด้วยได้ตัวชมพูด้วย
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งกระถาง
มี1กระถาง
แค่จินตามันก็400-500แล้วเพื่อน
ใช่
ไอ้นี่มันเป็น
ไม้หน่อ
ใช่ ไม้หน่อมีใบให้เห็นชัดแล้ว
ต้นนี้จะเป็นมิ้นด่างชมพูไม้ตอนะ
ไม้ตอ11 นิ้ว
ใช่ มี 1 หน่อ2
มีลูกเลย
หน่อ3 หน่อ แต่หน่อ
ไอ้นอเนี่ยไอ้สองใบเนี่ย
แค่หน่อนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช่ นี่นอเนี่ยสองใบ
ใช่อันนี้2 ใบไม่ด่าง
นี่ด่าง
ด่างนิดหน่อยอ๋อ
สกิด
อันนี้ไม้ตอนะคะมิ้นด่างชมพู
ไปทำจำนวนได้เลย
ต้นใหญ่นะคะ
ใช่
นี่เนาะ ตอนนี้ 1,300 รวมส่ง
1,300
ค่ะ
เอา 1,300 1,300 มิ้นด่างชมพู
มิ้นด่างชมพู
1,300 1,300
1,300 รวมส่ง เดี๋ยวเรามาทางนี้
มา มอนมิ้น
มอนมิ้น
สามใบ
ไม้ยอด
สามใบ
3 ใบ นี่
ด่างทุกใบ
ด่างทุกใบใบล่าสุด
เอ้ยไปแล้วสุดสวย
สวยมาก
มอนมิ้นใกล้จะหมดแล้วเพื่อนๆ
ค่ะ 1,000 รวมส่ง
1,000
ค่ะ
เอา 1,000
ฝนตก
กวักมรกต
กวักมรกตด่าง
ไอ้แบบกิ่งเนี่ย เวลามันโผล่มันจะ มาโผล่มารอบนี้เลยเพื่อนจริง
ใช่เขาจะมีอันนี้ขึ้นมา
เอา แบบกิ่งกวางมรกตด่างเหลือง
500 รวมส่ง
500
ค่ะ
เอาไปเลยแบบกิ่งอ่ะเลี้ยงยาวๆ
แบบกิ่งกระถางที่2
แบบกิ่งกระถางที่สอง
ด่างนะคะ
แบบกิ่งกระถางที่สอง
500 รวมส่งเหมือนกัน
500เลือกเอา แบบกิ่งเลยคุ้มเพื่อนๆพอเวลา
ใช่แบบกิ่งคุ้ม
หน่อมันออกมามันจะแทงมาเยอะ 3-4 หน่อรอบไอตัว
กุ้งมาโย
กุ้งมาโย
เนี่ยโตไปจะเป็นอย่างนี้ อันนี้น้องโดน
ใช่
อันนี้น้ำฝนฉีก
ใบมันจะฉีก
กุ้งมาโยกระถางที่1 800 รวมส่ง
800เอา
ทางที่ 2
กระถางที่สองกระถางที่สอง เพื่อนสีมันเริ่มมาแล้ว
900 รวมส่ง
900 800กับ900
ใช่อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
นี่
หลอดใหม่ก็จะกลางแล้ว
หลอดไม้ก็จะกลาง
ใช่สิ
ด่าง
ด่างแล้วเพื่อนดูไปแล้ว
ใช่มองเห็นแล้ว
ด่างแล้วเพื่อนด่าง
ใช่ประกันด่างเลย
นี่ ขีดขาวๆอยู่
ไม้ยอด เนี่ย
เอา
ประกันด่างค่ะ ต้นนี้ 2,500 รวมส่ง
2,500
ใช่
เอาไปเป็นฟอร์มแบบนี้เลย
4 ใบ 1 หลอด
ใช่กำลังจะกลางเพื่อน
2,500
2,500
ใช่
ช้างเหลือง
ช้างเหลือง
ฟอร์มสวยจัง
สวยด่างสเตีย
เขาไปใส่กระถางสวยๆตั้งไว้โชว์ ข้างๆบ้านหรือหน้าบ้านก็ได้
ใช่
ให้ใบมันใหญ่
500 รวมส่ง
500ได้ต้นใหญ่ด้วย
นี่ตัวนี้ยิ่งจะใหญ่อีก
อันนี้ต้นใหญ่กว่าเขาเลย ต้นใหญ่มาก ถาง10 นิ้วช้างเหลือง
อันนี้700
700
ค่ะ
เอ้า กำลังเป็นฟอร์มสวยเลย
กำลัง
ใบมันตั้งดีเพื่อน
สวยเลย มาที่ฟูมินของเรา
มา ฟูมิน
เอามากระถางนี้ก่อน
เลือกเอาเพื่อน
นี่นะคะ
ฟูมิน
ใช่น้องออกฟูแล้ว
ใช่ใบมันมาเป็นสีแล้ว
ใช่ตำหนิตามภาพนะคะ
หลอดไม้สวย เอา
อันนี้หลอด ล่าสุด
กำลังจะกลางอ่ะสวย
ฟูมินกระถางที่1 500 รวมส่ง
500เหมือนกัน
ค่ะ
ฟูมินเวลามันโตไปเพื่อน ใบมันจะเยอะมาก เลือกเอา
ถางที่2ตำหนิตรงนี้โดนแมลงกัด
ให้แมลงนี่กัดไม่รู้เรื่องเลย
กัดแต่ใบล่าสุดอีก
แต่ที่จะไปกัดไอ้ตัวใบล่างสุด
700 รวมส่ง
700กัดจนใบจนบิดหมดเลย
ปิดหมด
เอาเดี๋ยวหลอดใหม่ก็มาเพื่อน
ถางที่3
ต้นสูงอยู่นะเพื่อนใบเยอะ นี่ดูใบใหญ่อยู่ ฟูมิน
ถางที่3 800 รวมส่ง
800 800 800
ถางที่4อันนี้ฟอร์มสวย
เข้าไปตรงที่ใบมันเยอะเพื่อน
ใช่
แล้วเวลามันโตไอ้สีเนี่ยมันจะออกเป็น สีแบบ นี่เนี่ยเป็นสีแบบเนี้ยเพื่อน
ใช่ ฟูมิ้นออกฟู
แบบทุกใบอ่ะใช่ มันจะสว่างสวยอ่ะเวลามันโตอ่ะ
900 รวมส่ง
900เลือกเอาตามเบอร์เพื่อน
น้องเพิ่งเดินทางมาถึงได้วัน 2 วัน
ใช่ น้องเพิ่งเดินทางมาถึงเดี๋ยวใบก็เด้งเพื่อน
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวใบก็เด้งค่ะ
ไอ้รอบที่แล้วหมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงค่ะตอนนั้นจะเป็นฟอร์มใหญ่สวยรอบนี้ก็ฟอร์มอาจจะไม่ใหญ่เท่าคลิปก่อน
ใช่ เดี๋ยวใบน้องมันเด้งก็คือน้องเพิ่งเดินทางมาเพื่อนๆไม่ต้องกลัว
ใช่ ไม่ต้องกลัว
เพราะไม้แต่ละรอบหมดทุกรอบเพื่อนๆอันนี้กระถางที่ห้า
1 2 3 4 5เนาะ ทางที่ 5 800 รวมส่ง
ไม่งั้น 800
ค่ะ
มันก็แคปหน้าจอมาเพื่อน
แคปหน้าจอมาได้เลย
6 ต้นสูงกว่าเขา
ต้นสุดท้าย
ในบรรดาฟูมิน
ค่ะ
หลอดไม้สวย
นี่ หลอดใหม่สวย นี่หลอดใหม่
ไอเนี่ยมันยังเดี๋ยวใบมันเด้งมันจะตั้งขึ้นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทุกใบเลยนะเพื่อน
ค่ะ
อันเนี้ยน้องเพิ่งเดินทางมา
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวมันไม่เป็นไรหรอก
1,000 รวมส่ง
1,000ไอตัวนี้จะสูงกว่าเขา
ค่ะ สูงกว่า
1,000
สวย มา
ไปฝั่งโน้น มาเบิลคิง
อ่ะไปคู่เลย
คู่นี้
คู่300รวมส่ง
300เอาไปเลื้อย ใส่กระถางเดียวกันไปเลย
300รวมส่ง
ใส่กระถางเดียวกันเพื่อนใส่ซ้ายขวา
อันนี้ได้สตอเชคกับพิงคิง
เอาไปผสมกันเลย
300รวมส่ง
เอาไปใส่กระถางเดียวกัน
ใช่
ให้มันคนละใบคนละสีใช่เพื่อนจะสวยไปอีกแบบนึง เอา
ใบเลื่อย
ใบเลื่อยด่าง ใบเลื่อยด่าง
280
280
นะเรามาทางนี้เลย
ไป
อันนี้จะเป็น
นกคุ้ม
นกคุ้ม
นกคุ้มดอกสีม่วง
สวยมาก
ใช่ไอตัวนี้ไปใส่กระถางบัวเพื่อน
300รวมส่ง
300มันจะโผล่มาเรื่อยๆ
กระถางที่สอง
เอาไปใส่กระถางบัว เนี่ย
280
มันจะโผล่มาแบบนี้เรื่อยๆ
ดอกสีม่วงสวย
ใช่ ไปใส่กระถางบัวให้มัน ใส่15 นิ้วไปเลยเพื่อน เอาไปวางตรงกลางเลย
อันนี้เพนเลดี้
เพนเลดี้
280
280เอาไปเรื่อย ใส่ต้นไม้สวยๆ
อันนี้จะเป็นประกายดาว
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
อันนี้จะเป็น3กระถาง
ประกายดาวกับ โอ้ทั้งสาม
ประกาย ใช่
เอา
400รวมส่ง
400ไปหุ้นกันเพื่อน
400
ไปหุ้นกัน คนเดียวก็ได้3กระถาง
หม่อนมิ้น
มอนมิ้นใบฉีกใหญ่
ใบฉีกใหญ่สวยมากสดชื่น
ใช่
นี่ เด้งแล้ว
ใบแบบ
ใบเด้งแล้วแอด
ใช่สวยเพื่อนนะ
ดูรากนี่รากเดินแล้ว
เนี่ยท้องมันอยู่ในลำต้นนี้
ใช่นี่เห็นไหม
เอาใบใหญ่แล้ว
ใบใหญ่3ใบกับกำลังตั้งท้อง
ใช่
1,600 รวมส่ง
1,600 ใบกำลังตั้งท้อง
ค่ะ สวย
อ้วนแล้ว
อันนี้แข็งแรงแล้ว
ใช่สวย เอาไปเลย
อะไรนอนเบอร์เบิลมาร์ค300รวมส่ง
เอา เบอร์บันมา ฟอกอากาศเอาไปใส่ฟอกอากาศไว้ในบ้านเพื่อน 300
ฟอกอากาศ ใช่ อันนี้จะเป็น
สตอเช็ค
สตอเช็ค280
เอาส่งฟรีมีหนึ่ง
นี่หนึ่ง มา แอดไปทางนี้ไหม
มาขอมาในหมวดก้านส้มหน่อย
นี่อันนี้เป็นไม้โตนะ เนี่ยกำลังออกมาแล้ว
ใช่
นี่
เฮ้ยเพื่อนๆ
ไม้โต
เอา ไม่ต่อไม่ต่อ
อันนี้ราคาไม่ถึง 2,000 นะคะให้ไวนะคะนี่
สี่ใบกับไอ้กำลังจะออก
ใช่กำลังจะออกมานี่ ตัวนี้ 1,800 รวมส่ง
เฮ้ยมันดีได้ไอ้ตรงไอ้ที่กำลังจะออกมาแดงๆเนี่ย
ใช่
เอา1,800 1,800
1,800ก้านส้มด่าง
ทันส้มด่าง 1,800 ถูกมาก 1,800
กระถางที่สอง อันนี้เป็นไม้ยอด
ราคาไม่ถึง2,000เพื่อน
ใช่ อันนี้ใบที่หนึ่ง
เอา
ใบที่สอง ที่สาม
สาม
แล้วก็ใบล่าสุด
ใบมันยาวอยู่นะเพื่อนเนี่ย
ค่ะ อันนี้ออกพื้นเหลืองสวย
ใช่
ก้านส้มด่าง
กำลังจะเป็นฟอร์มนะตัวนี้
ไม้ยอด ตัวนี้3,500รวมส่ง
3,500 เอา
ใช่
3,500 กับ 1,800เลือกเอา
3,500 ค่ะ อันนี้ก็ไม้ยอดเหมือนกัน2ใบ1หลอด
สองใบใหญ่
นี่ ใบใหญ่มากเลยตัวนี้
ใบใหญ่มากฝั่งนี้จากฝั่งนี้น่าจะประมาณ15 เซนมั้งเพื่อน
ใช่
ความยาว
ยาวน่าจะ40-50เนาะ
ประมาณ50กว่าแหละ
ใช่
หลอดใหม่ นู่นมีหลอดแล้วเพื่อน
นี่
เฮ้ยรอเลี้ยงยาวๆให้มันกลางไปครบกับ
ตัวนี้
ให้ใบมันเยอะๆ
2,900รวมส่ง
2,900
ใช่
เอา 2,900ไปตั้งโชว์ยาวๆเลย
2,900
รอหลอดใหม่มา
นี่กระถางที่
เฮ้ยอันนี้สวยจัง
3โอ้4ก้านส้มเรามี4
ใช่อันนี้สวยเหมือนกันนะเพื่อน
อันนี้สวย อันนี้
สวยตรงไอ้นี่เนี่ย
ใบล่าสุด
นี่ไอ้ล่าสุดเนี่ย
ใช่ใบล่าสุด
ตัวนี้มัน
นี่
ได้ทรงมาแล้ว
3ใบ1โหลด
3 ใบ 1 หลอด
นี่
เนี่ยโอ้ใบไม่มีตำหนิเลยไอ้ตัวเนี้ย
ใช่สวย ตัวนี้ 3,500
ที่สำคัญคือมันมาหลอดใหม่มาแล้วนะ
ใช่ค่ะแข็งแรงแล้วค่ะตัวนี้
เอา 3,500
3,500ค่ะ
อันนี้ก็เลี้ยงยาวๆเลย
ค่ะ
เลี้ยงยาวๆให้
รอบนี้ไม่มีมี 3,000 นิดๆนะคะก้านส้ม ราคาไม่แรง
3,000ได้ตั้งหลายใบ ตกใบละพัน
อันนี้ ใช่
เฮ้ยคุ้มอยู่ ครับคนมีงบ คุ้มอยู่นะเพื่อน
อันนี้กุ้ง เอ็กมาอยู่ก้านส้ม
เอา
ไฮบริด
ไฮบริดด้วย
ใช่เป็นตัวไฮบริด เห็นไหมยิ่งอยู่ใบยิ่งใหญ่
ใช่
นี่
เอา
ต้นนี้ 4,500 รวมส่ง
4,500
ค่ะสวยมาก
โอ้ยการ
ใบแบบจะเป็นป้อมๆสวย
ใช่ เอาเพื่อนๆ
4,500 รวมส่ง
4,500
ค่ะ มอนกระดูก
มอนกระดูกมีหลายกระถางเลือกเอาเพื่อน
ใช่ อันนี้จะเป็นต้นเล็ก นี่
ย้ำนะเพื่อนใครที่แบบต้องการให้ใบมันฉีกอ่ะพยายามเลือกต้นใหญ่
ใช่
ไอ้ต้นนี้ยังไม่ฉีกแต่ราคายังไม่ฉีกมันจะถูกกว่าไอ้ใบฉีก
ค่ะ
เลือกเอา มีให้เลือกอยู่
ต้นนี้ 700รวมส่ง
700
ค่ะ
ใบฉีกมันก็จะเป็นพันกว่า กระถางที่สอง
800
อันนี้เริ่มอ้วนแล้วฝั่งนี้ เอา
ถ้าอ้วนเขาจะเริ่มจะฉีกเนาะ
ใช่ 800 800
800
เลี้ยงแบบไอ้ใบยังไม่ฉีกนี่แหละดีเพื่อนเราจะได้รู้ว่ามันฉีกตอนไหน
อันนี้ อะไร
ห่อ
ห่อเงินห่อทอง
ด่างขาว
อันนี้โหลดใหม่ ก็นี่ใบใหม่
ใบไม้สวย เฮ้ยมันโตไวในตัวเนี้ย
ค่ะโตไว
ตอนแรกต้น
เลี้ยงตั้งแต่ใบเล็กๆนี่
เนี่ยประมาณเนี้ยต้นสูงประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่
มันโตไปเกือบหนึ่งเท่ากว่า
2,500 รวมส่ง
2,500 จะได้ไปใส่กระถาง15 นิ้วใหญ่ๆใส่กระถางแบบเนี้ย
ใช่ โตไปใหญ่มาก
เนี่ยใส่แบบนี้ไปเลยเพื่อน ให้ลูกมันออกมารอบกระถาง
ใช่เหมือนกวัก
ใช่เนี่ยใส่แบบนี้ไปเลย
มา
ต่อไปก็จะเป็น
พินนาคด่าง
พินนาคด่างมีกระถางเดียวคลิปนี้
นี่ สวยมาก
เฮ้ยไอ้นี่สวยจังไอ้พินนาคขายดีตลอดนะเพื่อน นี่มันสะเก็ดชมพูม่วง
ทำไมแม่ค้าเหงื่อแตก
เอา
เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่เช็ดแป๊บหนึ่งมา
แป๊บนึง พินนาคนะเพื่อนๆรอบนี้มีแค่หนึ่ง
มีแค่หนึ่งค่ะ
รอบที่แล้วคือไปหมดแล้วอยากบอกเพื่อนๆว่า คือไอ้พินนาคเนี่ยหลังๆเนี่ยคน ทำไมมันขายดีจังเพื่อน
ช่วงนี้ขายดีค่ะ
อันนี้มันออกม่วงๆนะเพื่อนนี่เป็นสีสะเก็ดเนี่ย
ใช่ แล้วก็ด่างสวยมากตัวนี้
ลูกก้านแบบ
นี่การลาย
ลายแบบไปครึ่งหนึ่งฮะแบบ
ใช่
เนี่ย
ดูเหมือนไม่มีตำหนิเลยเนาะแอดเนาะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสีของเขานะเพื่อนนี่เนี่ยไอ้เขาไม่ได้แบบไหม้นะเนี่ยเป็นสีของเขาเนี่ย
ใช่ ใช่เป็นสีของเขาเลย ออกอมม่วง
เฮ้ยไอ้ตัวเนี้ย
สวยมากต้นนี้
ตั้งแต่เอามาไม่เคยมีอมม่วงเลยเพื่อน
หลอดใหม่ยังไม่รู้ว่าด่างไม่ด่างเพราะว่ายังไม่กลางดี
แต่ไม่น่าจะพลาดเพราะไอ้ซีใบเนี่ยมันมาหมดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูก้านก็เฮ้ยเอาอันเนี้ยสวย กี่บาทอันเนี้ย
2,800
2,800ได้เลยเพื่อน
คุ้มเลย
ตั้งยาวๆเลย2,800
นะ คิมบุเล่
เอา คิมูเล่
ใช่
เอา
คิมบุเล่
ไคคอนคิมูเล่กี่บาทอันเนี้ย
ใช่ ตัวนี้ 1,500 รวมส่ง
1,500เอา
แพลตินัม
แพลตินัม
ใช่ ตำหนิตามภาพเลยนะคะ FC นี่
ไอ้พวกเนี้ยเพื่อนมันท้องไวมากเนี่ย
ใช่
จริงมันท้องมามันก็กลางเป็นใบเนี่ย
แพลตินัม
จริง
3,500 รวมส่ง
3,500เอา
ต่อไปกาเล็กซี่ตัวนี้เป็นเบอร์สว่าง
นี่แหละเพื่อนไอ้ตัวเนี้ยเวลาเจอแสงไฟไม่ได้นะ
นี่ สวยมาก
สว่างสวยมากจริงเพื่อน เห็นไหมตามห้างที่เขาเอาประกวดอ่ะ
ใช่
เราเดินผ่านเนี้ย
ใช่
ถ้ามันไปกระทบแสงไฟเมื่อไหร่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตอน แม่ค้าไปขายในห้างอ่ะ ไอ้ตัวนี้ขายดีไหมไอ้พวกแนวเนี้ย
ดีมากเลย
กับไอ้ต้นกวักใช่ไหม
ใช่
จริงเพื่อนเนี่ยเขาเดิ
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าต้นไม้ขายดีทุกต้นค่ะ
นซื้อแต่ไอ้ต้นแนวเนี้ย
ใช่
กับไอ้กวักมรกตเพื่อน
ตัวนี้เขาส่งออกได้ นี่
เอา
อันนี้จะเป็นกาเล็กซี่เบอร์สว่างตำหนิตามภาพเลยนะคะ ตำหนิในการขนส่งมานี่
แต่มันสว่างมากเพื่อน
ตัวนี้สวย
มอนมิ้นเทียบไม่ติดเลยเพื่อน
เนี่ยเพราะว่าน้องจะออกใบใหม่มาแล้ว นี่
แต่เนี่ยมันสวยกว่าเยอะมากเพื่อน
ตัวนี้ 5,500 รวมส่ง
5,500 เอ้า มันสว่างไงเพื่อน
อันนี้ก็สวยไปอีก
เอา ตัวนี้มีชื่อว่า
อันนี้ก็กาเล็กซี่เหมือนกัน อันนี้เป็นไม้โตนะ
เอาไม้โต
นี่เห็นไหม โต
เออเพื่อนเนี่ย
แล้วน้องก็ออกหน่อมาแล้ว
เอา
นี่
ตัดไอ้3ใบนี่ออกเลยไปขาย
ใช่
ว่า4ใบเดี๋ยวเพื่อน
4 ใบ รอให้น้องออกรากมาก่อนแล้วค่อยตัดแล้วยังเหลือโตอีก
ใช่ตัวนี้คุ้ม
อันนี้ก็กาเล็กซี่เบอร์สว่างเหมือนกัน
ตัวนี้คุ้ม
คุ้มตัวนี้สวยตัวนี้เกือบไม่มีตำหนิเลย นี่ ตัวนี้ 5,000 รวมส่ง
5,000
ค่ะ
เอา
สวย
5,000
อันนี้ก็กาเล็กซี่ เหมือนกัน
3ใบ
นี่
มันก็นี่เนี่ยความสวยงามเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
นี่เนี่ย เอานี่
3 ใบ
เพื่อนใบแข็งมาก
ตัวนี้ 3,500 รวมส่ง
3,500
ใช่
เลือกเอาเพื่อนมี หลายกระถางให้เลือกอยู่
อันนี้ Green Snow
Green Snow
Green Snow นะคะ
ไม่ใช่ White Snow นะเพื่อน
White Snow ไม่มีรอบนี้
เป็น Green Snow เป็นตัว
ใช่ถ้า white สีจะสว่างเหมือนไอ้กาเล็กซี่
ใช่
นี่จะเป็นตัว green
เพื่อนเอา
นี่
Green Snow
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยดูยากเพื่อน
ใช่
ต้องคนที่แบบ ดูคลุกคลีกับเขามาก
ใช่
เขาจะรู้ แต่แบบนี้มันมองออกชัดเจนหน่อยเพราะมันเป็นสีคนละสี
ใช่ค่ะ ค่ะแม่ค้าได้มาในนาม Green Snow
ใช่ Green Snow เพื่อนเอา
3,500 รวมส่ง
3,500
ใช่
3,500แต่ใบแก่มันจะมองเห็นชัดหน่อย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่ใบแก่เนี่ย ความชัดเจนอ่ะ
ใบล่างสุด
มันจะออกแบบครีมๆหน่อย
ใช่
เอาเพื่อนๆกี่บาทนะ
3,500
3,500เอา
มา
เลือกเอา มามอนกระดูก
นี่
เนี่ยไอตัวเนี้ยคือมันฉีกแล้วเพื่อนนี่
ใช่
มอนกระดูกกับใบมันจะแข็งนุ่ม
ค่ะ
แมลงอ่ะไม่ต้องกลัวมันกัดไม่เข้าหรอกเพราะตั้งแต่
<laughs> ใบมันแข็ง
ถ่ายคลิปมาเนี่ยไม่เคยเป็นแบบฉลุใช่ไหม
ใช่
จริงแมลงมันน่าจะไม่ชอบกลิ่นหรือ ยังไงไม่รู้แต่มันจะไม่กัดไอ้พวกใบ
ไม่กัดใช่
ไอ้ตัวนี้หรอกจริง มันจะสวยแบบนี้ตลอดเลย
สวยมาก อันนี้ กระถางที่1 1,500 รวมส่ง
1,500เอ้า
กระถางที่2 1,500 รวมส่ง
ไอเนี่ยจะฉีกแล้วมันอ้วนแล้ว
ใช่
1,500 1,500
ถางที่3 1,500 รวมส่ง
มัน ฟอร์มมันสวยทุกกระถางเลย
มาที่กวัก
ควัก
แคระด่าง
เพื่อนมันด่างทั้ง3ใบเลยนี่
อันนี้เป็นใบวางนะ
เอ้ยแต่ไอ้สองกิ่งหูกระต่ายเนี่ยด่างสวยเลย
อันนี้หน่อสองใบนี่คือหน่อ
ใช่ หน่อแทงมาจาก
นี่นะ นี่
ไม่ต้องถามนะมันมากี่เป็นปีแล้วมันกว่าจะออกมาเนี่ยเพื่อนเนี่ย
นานมาก
จริงกว่าจะเอาออกมาเนี่ย เฮ้ยตัวเนี้ย มาดูราคากันเพื่อน จาก
แคระด่าง 2,900 รวมส่ง
ใบเดียวก็ 2,900 แล้ว
ใช่ เป็นใบวางแล้วก็หน่อออกมาสองใบด่างสวยด้วย
เอา อันเนี้ยใครเก็บไว้ก็
<laughs> จิ๋วแต่แจ๋ว 2,900 มา ด่างชมพู
เนี่ย อันนี้ดำด่างชมพูเพื่อน
ใช่
มันเป็นแบบ silver ด้วยนะเนี่ย silver ส่วนมาก ถ้าหน่อมาไม่ค่อยจะหลุดนะเพื่อน จริง มัน เนี่ยหลุดหลังใบเนี่ย มันติดไอ้พวกแนว silver มาด้วย
นี่
เนี่ยเพื่อนเนี่ย หูกระต่ายด้วยเอ้า
สวยนะเอ๊ะเนาะใช่
หู
3,000 รวมส่ง
3,000
ค่ะ
หูกระต่ายหูกระต่าย 3,000
หอมกอก็ไปแล้ว นี่ก็ดำด่าง
ไหนหมุนเนี่ยนะ เพื่อน
ชัดไหม
หลังใบเพื่อนนี่เนี่ยกำลัง
ใช่
แต่ไอใบวางเนี่ยด่าง เอา
2,500 รวมส่ง
2,500
อันนี้ก็ด่าง ดำด่าง
นี่เพื่อนนี่
นี่แอดข้างหลัง
เอาขัดไหมล่ะ
ชัดไหม
เอาขัดไหมล่ะเพื่อนนี่ เนี่ยด่าง
อันนี้ 2,000
2,000
ใช่
เลือกเอาจะเอาเป็นใบอ่ะจะเอาเป็นหูกระต่ายจะเอาเป็นกิ่ง
อันนี้จะเป็น จันแดงด่างเหลือง
เสน่ห์จันแดงด่างเหลือง
ใช่จากสตูล
จากสตูล เพื่อนเอา สวย
1,500 รวมส่ง
1,500จันแดงด่างเหลืองสตูล
เราไปตบท้ายตรงโน้น
จันแดง ด่างไม่พอ มีเหลืองมาด้วยเพื่อน
โอ้ มีกวักด้วยลืมกวัก
เอา
อันนี้เอ็กทอทัม
เอ็กทอทัมฟอร์มใหญ่
ฟอร์มใหญ่
เอา
4,000 รวมส่ง
4,000 เงินหนาด่าง
เงินหนา
กระถางนี้ที่หนึ่ง
800
เป็นฟอร์มสวยสอง
800
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
ใช่
อันนี้ด่างนะเพื่อนนี่
ใช่
ไปคู่เลย
800
ลดได้ด้วย
ถ้าไปคู่ลดได้ค่ะ
ใช่ใครที่แบบซื้อคู่อ่ะ ถามแม่ค้าทุกครั้งเลยนะเพื่อนลดได้ไหม เฮ้ยตัวนี้ใบเหมือนเขาแกะ
วันนี้สวยมากเลย
ใบมันเขาแกะ
โชคเก้าชั้น
ใช่ใบมันเขาแกะ
สีแบบมาแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่
ถางที่หนึ่ง
อยู่นี่
1,800รวมส่ง
1,800เอาไปเปลี่ยนกระถางสวยๆเพื่อน
กระถางที่สอง
2 2 2
โชค 2,000รวมส่ง
2,000 2,000
ถางที่สาม
สี่มาแล้ว ทางที่สาม
1,500รวมส่ง
อุ้ยใบมันโค้งลงแล้ว
ใช่สวยมาก
เอ้ยสวย 1,500 1,500 1,500
ถางที่สี่ อันนี้จิ๋วแต่แจ๋วสีแบบโอ้โห
อันนี้ มาจากสวนใหญ่นะเพื่อน
ใช่มาจากจังหวัดนนทบุรี
มาจากสวนใหญ่นะเพื่อน
ใช่
ได้มา ราคาไหนเราก็จะมาบวกเพิ่มนิดหน่อย
ใช่ใช่ 2,500รวมส่ง
2,500 เอา
ค่ะ เลมอน
กวักไม่พอขายชั่วโมงนี้
ใช่ อันนี้เป็นเหลืองเลมอน แม่ค้าจัดเซ็ตคู่ไปเลย
แม่ค้าจะขายคู่เหรอ
ใช่ เหลือสองกระถางสุดท้ายแล้ว
ขายกี่บาท
คู่600รวมส่ง
อันนี้600
ใช่
เอาไปเลยเพื่อน
ปกติ ถ้ารับแยกก็กระถางละ400ถ้ารับคู่600
คือเพื่อนเขาไปหมดแล้ว
ใช่
ไปด้วยกันเลย ใครได้ครั้งก่อนอย่าว่ากันนะ หรือกลับมาเอาอีกคู่นี้
อันนี้ด่างเหลือง
ด่างเหลือง
นี่เป็นฟอร์ม
ด่างเหลืองด่างเหลืองด่างเหลือง ด่างเหลือง
ด่างนะ
ด่างเหลืองอุ้ย
ใช่
อันนี้ไม่ใช่แคระนะเพื่อน
<laughs>
ใบกลมใบกลม
ใบกลม700รวมส่ง
หรือแคระที่อยู่ในกอด่างเหลืองก็ไม่รู้
มาแฝงตัวอยู่ใช่ไหม 700รวมส่ง
700
อันนี้ก็เหลือง
เหลืองเหลืองเหลือง
นี่
สวยอะ ชอบไปเป็นแบบกอเงี้ยเนี่ย
อันนี้1,000รวมส่ง
1,000เอาทาง11 นิ้ว
นี่เหลือง
เหลืองเหลืองเหลือง11 นิ้ว11 นิ้ว
1,000รวมส่ง
1,000 1,000
นี่ก็เหลือง
11 นิ้ว11 นิ้ว
ด่างนะ
11 นิ้ว11 นิ้ว
1,000รวมส่ง
อันนี้หัวใหญ่1,000
อันนี้ฟอร์มใหญ่มาอีก
คือไม้อะ ไม่ได้เอามาปลูกรวมกันนะเพื่อนมันมีหัวที่แบบหัวใหญ่แล้วจะมี ที่มันแทงออกมาเนี่ยนี่
ใช่
อันนี้หัวมันอยู่ตรงกลางนี่แหละไม่ใช่เอามาปักนะเพื่อน
ใช่ ค่ะ
คือมันจะคุ้มเพราะมันจะมีใบใหม่ออกมาเงี้ยตลอดเพื่อนเพราะหัวข้างล่างมันใหญ่ไงเนี่ย
ไหม หน่อใหม่ก็ด่าง
ใช่ เนี่ย
ไหม
มันจะโผล่มาแบบนี้ตลอด
ใช่ค่ะ
เอา
อันนี้1,700รวมส่ง
1,700 11 นิ้ว
อันนี้เลมอน
เฮ้ยเลมอนกระถางใหญ่แอร์พอร์ต12 นิ้ว
นี่เริ่มกัดสีแล้ว
นี่กัดสีแล้ว
ใช่ เลมอนเขาจะกัดสีแบบตอนใบเขาแก่
เฮ้ยอันนี้ทั้งกิ่งเลยเนี่ย
ใช่ ด่างทั้งกิ่งเลย
ใช่ เลมอน
นี่ปิดท้ายที่เลมอนนะคะ
ใช่
3,000รวมส่ง
3,000รวมส่ง
ค่ะ รวมส่ง
อ้าว บอกก่อนวันนี้จะมีอะไรเข้ามาอีก เพื่อ
วันนี้ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรเพราะว่าลูกไอ้ที่สั่งไปเขายังไม่ได้จัดส่งให้ค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกบุตรค่ะ
ยังไม่ บุตรสาคำ
ค่ะบุตรแล้วก็ก้านส้ม
บุตรกับก้านส้ม
ค่ะ
เอาเพื่อนๆถ้าใครแบบ สอบถามได้นะครับ
ค่ะ
บุตรกับก้านส้มกำลังเดินทางมา
ใช่ค่ะ
ไม้แต่ก่อนของแม่ค้าจะเยอะมาก
ค่ะ
หลังๆก็ขายคือแม่พันธุ์อะไรขายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็
<laughs> ขายแม่พันธุ์กินจะหมดแล้ว
รับจากที่อื่นมาขายบ้างนะเพื่อนๆทำไม่ทัน
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ค้าทำไม่ทัน ค่ะ
นะครับ มันทำไม่ทันจริงเพื่อน
ค่ะ มันเหงื่อแตก
มาออนวอน FC ช่วยซื้อเยอะๆหน่อย
ค่ะ ช่วยซื้อแม่ค้าเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าด้วยเพื่อน
<laughs> ใช่
แม่ค้าก็ตั้งใจหาไม้มาช่วยอุดหนุนแม่ค้าด้วย
ค่ะ
กดติดตามเราด้วยวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ